จาก หน้าไพ่นะคะ ก็มีเป็น ดินนะพฤษภกันมังกรนะน้ำกรกฎมีนพิจิกนะลมเมถุนตุลกุมนะแล้วก็ไฟเมษสิงห์ ธนูนะ ครบ12ราศีนะแล้วก็เด่นๆนะมีเป็น ราศีเมษนะ Emperor นะแล้วก็ Hermit คือราศีกันนะมี เมษกับกันเท่านั้นนะแล้วก็ ครบ12ราศีนะดูได้หมดแต่ว่าเด่นแค่เมษกับกันนะจากหน้าไพ่นะ Knight of Wands นะเป็นคนที่ทำอะไรรวดเร็วนะเขาน่าจะตอนนี้นะ ไปสนใจการงานอยู่นะแต่ว่าในเรื่องของ ผลงานนะตอนนี้ถ้าเกิดว่างานนะเขาก็ประสบความสำเร็จดีนะส่วนไอ้ที่ว่าต้องรอคอยเขาน่าจะอายุมากกว่าคุณนะถ้า Hermit นะมีห่างกันมากถึง10ปีไปเลยนะหรือไม่นี้ก็คือให้ตื่นรู้นะนี่คือ ถ้าเรื่องการงานนะก็คือเป็นลักษณะของเขาน่าจะเป็นผู้ใหญ่นะอายุห่างกัน อาจจะมากกว่าคุณ10ปีหรือน้อยกว่าคุณ10ปีนะคือ Hermit เนี่ยเป็นอะไรที่เยอะๆนะแบบราศี ฤาษีนะไม่ใช่ราศีแบบฤาษีจำศีลเลยนะแบบออกแนว อาวุโสนะโต เยอะนะแล้วก็ ในเรื่องของ การงานก็คือ8ไม้มีการติดต่อนะอาจจะทำพวกส่งออกสื่อสารนะ ติดต่อต่างประเทศอะไรอย่างนี้ก็ได้แต่ถ้าเรื่องของความสัมพันธ์นะเหมือนกับว่าเขาอยากจะเอาชนะคุณอยู่นะตอนนี้รอคอยการติดต่ออยู่นะ8ไม้นะคือรอการติดต่อนะ อีโก้ด้วยนะดูไพ่อีโก้มาเลยนะนี่คือคนต่างชาตินะถ้าไพ่ราศีเมษนะ Emperor คือต่างชาตินะที่10นะมี ลักษณะของพวก อีโก้นะวางมาวางฟอร์นะ9ไม้ก็มีอีโก้จัดนะ introvert โลกส่วนตัวสูงแล้วมาดูนะ แต่ละใบนะนี้เรียกว่าเขา น่าจะเหมือนอยากไปหาคุณอยากจะคุยอยากจะเคลียร์นะยังรู้สึกชอบรักอยู่นะ1ถ้วยนะ อาจจะมีข่าวดีนะ1เหรียญก็ยังนั่งอยู่ในใจเขามองว่าคุณน่าจะยังไม่ไปไหนนะยังมั่นคงกับเขานะแต่นี่นะ6ไม้ ไม่รู้ว่ามี2คนหรือเปล่านะเขามีควีน2คนเลยนะอาจจะเป็นคนเดียวกันก็ได้นะหรือมี2คนนะก็คือ คนนึงถือเหรียญนะยังเรียกว่าเป็น1ถ้วยอยู่แต่คนนึงเนี่ย Queen of Wands เนี่ยถ้าไม่ใช่คุณนะเหมือนกับเป็นคนนึงที่เขาอยากเอาชนะนะ แต่เอาชนะไม่ได้มั้งคะถึงจะมี10ดาบนะคืออาจจะเป็นคนที่เคยจบไปแล้วคนเก่าก็ได้นะเพราะว่ามีไพ่6ถ้วยด้วยนะ6ถ้วยคือ คนรักเก่าเพื่อนเก่าหรือคนที่เคย เรียกว่า มันไม่ใช่ลักษณะของคู่ปกตินะ6ถ้วยนี่เป็นลักษณะของคู่ที่เคย เรียกว่าผูกพันกัน ชาติโน้นเลยนะแล้วก็มาเจอกันอีกนะเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องกันได้นะ ห่างกัน10ปีขึ้นไปเลยนะเรียกว่าอันนี้ถ้าดูจากเส้นนี้นะคะ6ไม้คืออยากจะเอาชนะหรือพิชิตใจนะแต่ Queen of Wands เนี่ยบุคลิกเขาเป็นพวกมีเสน่ห์นะแล้วแบบออกแนวคาสโนวาคาสโนวีอยู่แล้วนะ Queen of Wands เนี่ยเขาจะเหมือนกับว่าสวยเก่งมี passion นะเขาจะไม่ค่อยง้อนะง้อหรือแคร์ใครนะเพราะฉะนั้นเขาอยากเอาชนะส่วนคุณก็ไม่ยอมมันก็เลยออกมาเป็น10ดาบนะ ต่างคนต่างไม่ยอมลดลาวาศอกนะ10ดาบนะไม่รู้ว่าเขาหรือคุณนะเป็น10ดาบนะคือเคยจบไปแล้วเคยฝากรอยเอาไว้นะไม่สวยนะหรือไม่ก็ตอนนี้เขากำลังทุกข์หนักเลยนะ10ดาบในการที่คุณไม่ยอมเขานะ ทบทวนหรือตื่นรู้ก็ได้นะหรือว่าอายุห่างกัน10ปีนะเขานึกถึงคิดถึงคนเก่านะก็คนเก่าน่าจะเป็นคนใดคนหนึ่งในนี้นะหรือว่าเป็นคนเดียวกันก็ได้นะ คือนึกถึงคนเก่าแต่มีอีโก้นะ9ไม้นะคือ introvert นะโลกส่วนตัวสูงมีอีโก้มีกำแพงนะบล็อกกั้นกันไปก็ได้นะบางคนนะแต่ว่าเขารอคอยการติดต่อนะคิดมากคิดเยอะนะแล้วมาขยายด้วย Emperor นะคือมีอีโก้จัดมากนะ2ใบนี้คือมีอีโก้รอคอยการติดต่อเขาคิดว่าเขาจะไม่ติดต่อคุณนะแต่ว่าเขารอจน จะกระอักเลือดแล้วนะคือ10ดาบคุณเลยนะ7ถ้วยนี่คือคิดมากคิดเยอะคิดแผนการก็ได้นะหรือไม่ก็คือ ช้อยเยอะตัวเลือกเยอะเขาอาจจะคิดว่าเขายังคิดให้คุณเป็นตัวเลือกอยู่ก็ได้นะ Queen of Wands คนนี้นี่คือไม่มีสถานะนะ แต่ถ้า Queen เหรียญเนี่ยจะอีกแบบหนึ่งคือเหมือนกับว่าอยู่ในชีวิตแล้วนะคะ ถ้า Queen Wands นะ เหมือนกับว่าไม่ค่อยมีสถานะนะเป็นเหมือน บุคคล เหมือนแนวรักทางเลือกนะเป็นประมาณนั้นนะเพราะฉะนั้นการที่เขาอยากเอาชนะคนนี้นะคนนี้อาจจะเป็นคนเก่าก็ได้นะหรือคุณอาจจะเป็นคนเก่า ก็ได้นะซึ่งเขาจะมีคนหนึ่งที่เขา คิดมากอยู่นะณตอนนี้นะรอการติดต่อของคนคนนี้โดยที่เขาจะไม่ติดต่อและอีโก้จัดมากนะ Emperor นะ น่าลากมาจัดการมากเลย นะแล้วก็เขายังให้คุณเป็น choice ด้วยนะถ้าไม่ใช่คิดมากคิดเยอะเขา ยังมองคุณเป็น choice 1ใน7นะแต่เป็น1ใน7ที่โดดเด่นสุดแล้วก็ ถ้าเกิดว่าเขายังไม่ได้ให้สถานะใครนะก็คืออยากมีหลายคนนะแต่คุณอาจจะเด่นสุดตรงนี้แล้วก็ทำให้เขาเป็น10ดาบได้นะตอนนี้คือรอการติดต่อนะน่าจะ มีปัญหากันอยู่นะก็เลยเป็น10ดาบเลยนะนี่ก็ไพ่2ใบนี้ก็มีอีโก้เพราะความมีอีโก้ก็เลยต้องเป็น10ดาบนั่นเองนะ แล้วก็มีพลังงานของคนเก่านะซึ่งตรงนี้ก็แล้วแต่นะว่าจะไปตรงกับใครนะว่าใครคือคนเก่านะ คนใดคนหนึ่งในไพ่นี้ก็ได้นะมี Queen เหรียญ Queen เหรียญนี่ไม่มีปัญหานะนิ่งเลยนะ ดีเลย1ถ้วยนะแต่ไอ้ Queen Wands เนี่ยสินะ แสดงว่านี้เหมือนออกแนวว่าน่าจะมี2คนนะเนี่ย แล้วก็คนหนึ่งเป็นคนเก่านะ ก็เรียกว่าน่าเดี๋ยวจะน่าเคลียร์กันได้นะเพราะว่า8ไม้กับ9มาลบกันเหลือ1ไม้นะ passion อย่างไวนะเดี๋ยวจะ น่าจะได้เริ่มอะไรกันใหม่นะแต่ตอนนี้อีโคจัดก็รอไปนะรอติดต่อนะ ใครรู้สึกมากกว่าก็น่าจะ ติดต่อก่อนมั้งนะคะ6มาลบ8ก็เหลือ2ไม้นะแสดงว่ามีพลังงานของคน ไกลเหมือนกันนะ2ไม้อาจจะเป็นคนที่อยู่ห่างกันนะเป็นคนที่ไม่ได้อยู่ใกล้นะต้องเดินทางด้วยรถยนต์หรือเครื่องบินเท่านั้นนะหรือเป็นเส้นขนานกันไปแล้วนะคะ2ไม้นะอาจจะเป็นคนที่เคย จบไปแล้วนะเพราะมี10ดาบด้วยนะฝากรอยเอาไว้แล้วก็2ไม้ไกลห่างกันอยู่นะก็ รวมๆเป็นประมาณนี้นะแล้วก็เป็นคนต่างชาติด้วยนะ